ป้ายแดงราคา 3,790,000 บาทครับ แต่ว่าราคามือ 2 ในวันนี้เหลือแค่ 1,450,000 บาท กับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG โฉม W205 ปี 2016 คันนี้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่คุ้มอ่ะ ผมมองว่าในวันนี้นะครับ ถ้าเราจ่ายเงินในราคา 1,450,000 บาทเนี่ย แต่เราได้รถสปอร์ตสีเทาเบาะแดง หลังคา panoramic Sunroof คูเป้ 2 ประตูนะครับ มันคุ้มค่าทุกมิติเลย
Yo, it's a war zone, homie.
สวัสดีครับพบกับผมกัปตันแมชคาร์ครับ วันนี้ผมจะพามาชมกับรถอีกหนึ่งคันที่ใช้คำว่าซื้อมือ2เนี่ยคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับป้ายแดงราคา 3,790,000 บาทครับแต่ว่าราคามือ 2 ในวันนี้เหลือแค่ 1,450,000 บาท กับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG โฉม W205 ปี 2016 คันนี้นะครับซึ่งคันนี้เลขไมล์ก็อยู่แค่ 75,000 กิโลเมตรเอง แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่คุ้มอ่ะผมมองว่าในวันนี้นะครับถ้าเราจ่ายเงินในราคา 1,450,000 บาทเนี่ยแต่เราได้รถสปอร์ตสีเทาเบาะแดง หลังคา panoramic Sunroof คูเป้ 2 ประตูนะครับมันคุ้มค่าทุกมิติเลยในราคา 1,450,000 บาท ซึ่งคันนี้สำหรับพี่ๆที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้เต็ม ผ่อนนะครับเริ่มต้นจากการดาวน์0 บาทนะจะอยู่ที่ 25,000 26,000 ต่อเดือนอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่าผ่อนสบายกู้ง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรให้จุกจิกให้น่ากังวลกับการซื้อมือ 2 ในวันนี้เลย ตัวนี้เบื้องต้นนะครับด้านหน้าก็จะได้เป็นชุดแต่งรอบคันครับกระจังหน้า Diamond Grille นะครับผมกล้องนะครับ360 องศารอบคันนะครับใน AMG ก็จะให้มาท็อปแทบจะทุกอย่างแล้วไฟหน้าเป็นแบบ LED Intelligent Light System นะครับผมเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ครบนะครับในส่วนของล้อแม็กครับขอบ 19 นิ้วนะครับลาย Multi Spoke AMG แบบนี้เลย ซึ่งสภาพล้อแม็กทั้ง 4 วงของคันนี้นะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยครับไม่มีรอยเบียดที่เป็นรอยหนักๆ มีเป็นรอยสะเก็ดหินนะครับโดนทั่วไปก็มีบ้างแต่จริงๆอ่ะผมว่ามองระดับสายตาแบบที่ผมยืนอย่างเงี้ยนะมองแทบไม่เห็นเลย เราอาจจะต้องเข้ามาใกล้นิดนึงก็จะเห็นรอยที่อาจจะโดนสะเก็ดหินมาบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าพี่ๆที่ซีเรียสนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะเก็บงานให้ก่อนส่งมอบด้วยนะครับตัวนี้คาลิเปอร์เบรกนะครับแบบ Mercedes-Benz สีเป็นไทเทแบบนี้เลยนะครับผมจานเป็นจานเสาะร่องระบายความร้อนนะครับตัวนี้เครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะเบนซินเทอร์โบครับ211 แรงม้าครับจับคู่มากับเกียร์ 7G Tronic Plus นะครับผมก็เป็นเครื่องที่ขับสนุกนะครับเพราะแรงม้า 211 ตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรนะครับ กับรถสไตล์คูเป้ที่น้ำหนักไม่ได้หนักขนาดนั้นเนี่ยมันขับสนุกแน่นอน Keyless Go นะครับแตะจับปลดล็อกนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ พูดกันข้อเสียนิดนึงแล้วกันสำหรับรถสไตล์คูเป้นะครับ แต่ผมว่าคนที่ซื้อคูเป้อาจจะไม่ได้หมายเรื่องนี้เยอะ ตัวประตูครับ ด้วยความที่เขาเป็นสปอร์ตนะครับ เป็น frameless นะไร้ขอบ แต่ว่าถ้าพี่ๆสังเกตความยาวของประตูนะครับ เวลาไปจอดติดคันข้างๆ ในลักษณะถ้าจะเปิดกว้างให้สุด มันอาจจะยาวนิดนึงสำหรับตัวประตูนะครับ เป็นสไตล์คูเป้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของสิ่งที่คนกังวลครับ ว่ารถคูเป้เนี่ยขึ้นลงยากหรือเปล่า ผมบอกได้เลยว่าในรถคูเป้รุ่นใหม่ๆนะครับ เราแค่ดึงสลักตรงนี้ครับ ดันไปเบาะเขาจะสไลด์ไปด้านหน้า ซึ่งจริงขึ้นลงไม่ได้ยากเลย แล้วก็นั่งได้จริงสำหรับที่นั่งด้านหลังด้วย ไหม แต่ถามว่าสบายไหม ผมก็คงพูดได้เลยว่ามันไม่ได้สบายเหมือนรถซีดานที่ออกแบบมาให้นั่งทุกที่นั่งอยู่แล้วนะครับ แต่ใช้งานได้จริงแน่นอนครับสำหรับสภาพภายในนะครับ ดูกันได้เลย สภาพเนี่ย กิ๊บกิ๊บ เลขไมล์ 75,000ครับ เป็นเลขไมล์ที่เรายืนยันนะครับ ว่าเป็นเลขไมล์แท้แน่นอน สภาพตัวเบาะนะครับ ปีกไม่ล้ม สีเบาะไม่มี fade นะครับ สีแดงโรงงานมายังไง โรงงานมาอย่างนั้นเลยนะครับ สภาพสวยมากๆ ภายในคันนี้ผมให้ที่ 9.5 9.7 เต็ม 10 เลย ทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้หมดแน่นอนครับ ตัวนี้ได้ออปชันหลักๆนะ ภายในลำโพง Burmester นะครับ เบาะไฟฟ้า memory ได้ 3 ตำแหน่งนะครับผม ตัวพวงมาลัยครับทรง AMG ท้ายตัดแบบสปอร์ต ปรับไฟฟ้านะครับ มี Cruise Control Speed Limit ที่ก้านด้านซ้ายนะครับ เกียร์คออยู่ด้านขวานะครับ ครบเลยกับฟังก์ชันตัวนี้สำหรับด้านในหน้าจอ center ตรงกลางนะครับ สามารถเล่นผ่านตัว touchpad ตรงนี้นะครับ หรือลูกกลิ้งตรงนี้ได้เลย มีตัว belt feeder นะครับ ในรถคูเป้ทุกคันมีอยู่แล้ว จะเป็นปุ่มกดมา belt จะยื่นออกมา เพื่อให้เราคาดได้ง่ายๆนะครับ Dynamic ครับ โหมดของคันนี้มีทั้งหมด 5 โหมดนะ มี Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับผม แล้วก็ด้านหลังของพวงมาลัยมี Paddle Shift มาด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าฟังก์ชันจริงๆ ขั้นพื้นฐานในรถคันนี้มีให้ครบทั้งหมดแหละ แต่ว่าฟังก์ชันเหมือนถ้าไปเปรียบเทียบออปชันแบบพวกรถไฟฟ้า หรือว่ารถในรุ่นใหม่ๆ ที่จะมีแบบตระกูล Adaptive Cruise Control ตัวประคองเลน ตัวพวกฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกหน้าจออะไรเงี้ย ผมมองว่าคันนี้มันไม่จุกจิกตรงที่ว่าพอมันไม่มีฟังก์ชันตรงนั้นเยอะเนี่ย มันไม่มีอะไรที่น่ากังวล ที่จะต้องรู้สึกเสียเงินในการซ่อมกับมันนะครับ พี่ๆที่ซื้อชอบความหล่อชอบความที่เนี่ยมันนั่งสปอร์ต2ที่นั่งแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่ารถไฟฟ้าให้ character นี้ไม่ได้แน่นอนนะครับอ่ะและที่ขาดไม่ได้นะครับ หลังคา panoramic sunroof ใช้งานได้นะครับ ผมลองให้ดูเลยนี่ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ step แรกเขาจะเป็นม่าน step ที่ 2 ก็จะเป็นหลังคาเนี่ยแหละครับใช้งานได้ทั้งหมดนะ ตัวถังนะครับ เรามีการรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับ ทุกอย่างผมเขียนในสัญญาชัดเจนครับ พี่ๆที่สนใจอยู่ซื้อรถกับทางแมทช์คาร์สบายใจได้แน่นอนครับ พามาดูด้านท้ายก่อนเราจะไป test กันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโฉม W205 และด้านท้ายเขาก็ดูสปอร์ตดูสวยนะ ถ้าพี่ๆสังเกตเนี่ยจริงๆ มันคล้ายๆกับตัว C200 ในรุ่นถัดไปเลย C200 Coupe นะครับเขาพัฒนาในเรื่องของตัวเกียร์นะครับ แล้วก็ลดเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ลงไปนะครับทำให้ รถอาจจะประหยัดน้ำมันขึ้น แต่ว่าเรื่องของแรงม้าก็จะลดลงตามนะครับ ซึ่ง 211 ตัวกับ C250 ผมมั่นใจเลยครับ สนุกมากๆสำหรับด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ประตูท้ายครับเปิดปิดไฟฟ้านะครับ แล้วก็เก็บสัมภาระได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ข้อเสียของรถคูเป้จะเป็นแค่ลักษณะของเรื่องของความสูงครับ เราอาจจะเก็บของที่ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าในพื้นที่ของการจัดวางเนี่ยเราเก็บได้ระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับคูเป้เนี่ยพี่ๆว่าเป็นพี่ๆซื้อไหมในร้านกลางๆคอมเมนต์บอกกันได้นะเผื่อพี่ๆที่ดูสนใจจะซื้ออยู่นะครับ เข้ามาจะได้แลกเปลี่ยนความคิดในคอมเมนต์ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่าครับ ก็อยู่ในช่วงของการขับขี่ของ C250 Coupe คันนี้นะครับผมก็สำหรับพี่ๆที่กังวลในเรื่องของรถมือสองนะว่าซื้อไปเนี่ยจะต้องไปดูแลทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมก่อนที่จะใช้งานนะครับนี่วันนี้ผมลองให้ดูเลยว่าสภาพของคันนี้นะครับรถปี 2016 นะครับเลขไมล์ 75,000 km นะครับทุกอย่างยัง firm ฟังเสียงในรถนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยเห็นไหมครับคือเงียบทุกระบบนะครับแอร์เย็นมากๆเครื่องเสียง Burmester นะครับใช้งานได้ทุกลำโพงครับหลังคานะครับ panoramic sunroof เปิดปิดได้คือเอาง่ายๆว่าระบบไฟฟ้าของรถคันนี้นะครับใช้งานได้ทุกจุดแน่นอนเรามีทีมงาน QC นะครับที่ตรวจสอบรถก่อนขายให้พี่ๆทุกท่านอยู่แล้วก็คือรถที่พี่ๆซื้อไปนะครับผมเน้นย้ำทุกคลิปเลยว่าพี่ๆสามารถเติมน้ำมันและขับขี่ได้เลยนะครับก็นี่ ปล่อยมือนะดูศูนย์นะ เห็นไหมพวงมาลัยตรงนะครับ เครื่องเงียบมากนะอัตราเร่งอะไรดีมากก็คันนี้จะเป็นเบนซินเทอร์โบนะครับ 2.0 ลิตร 211 แรงม้าครับกับ 350 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดนะครับเกียร์เป็นเกียร์ 7G Tronic นะครับผมก็จริงๆแล้ว 211 แรงม้านะครับมันเหลือๆอยู่แล้วเดี๋ยวผมลองกดให้ดูสักนิดนึงก็ได้นะ เดี๋ยว นี่ครับกด เนี่ยก็ถือว่าตามเท้าอยู่นะครับ เน้นขับหล่อๆเหยียบก็มานะครับแล้วก็เครื่องเบนซินล้วนเทอร์โบนะครับดูแลรักษาง่ายมากๆอะไรอะไรไม่ต้องห่วงเลยคือเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าไม่จุกจิกแน่นอนนะครับซื้อไปไม่ต้องมีอะไรที่ต้องคอย maintenance หรือว่าต้องดูแลหรือน่าห่วงเป็นพิเศษไม่มีสำหรับ C Coupe แน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจก็ราคาผมเน้นอีกทีนะครับ 1,450,000 บาทกับรถปี 2016 เลขไมล์ 75,000 กิโลเมตรนะครับเรามีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ทั่วไทยมีบริการส่งรถทั่วไทยนะครับผมก็แอบหวังนะว่าพี่ๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบต่อให้พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเองนะครับสามารถตัดสินใจผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยทุกอย่างนะครับเราพูดตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ถ้าพี่ๆไม่เชื่อใจผมนะครับก็สามารถจ้างช่างเข้ามาตรวจรถคันนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ C Coupe คันนี้คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ฝากติดตามในช่องแมทคาร์ด้วยอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยเดี๋ยวเรารีบหยิบขึ้นมาได้เลยเพราะเรามี Benz BM เนี่ยแทบทุกรุ่นพร้อมเสิร์ฟพี่ๆแน่นอนนะครับมีรถเก่าอยากจะ turn ก็ส่งมาประเมินราคาเบื้องต้นได้ในช่องทางต่อที่ขึ้นไว้ที่ล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ